พร้อมยังพร้อมหรือยังพร้อมแล้วกดหนึ่ง ใครพร้อมแล้วกดหนึ่งหรือพิมพ์คำว่าสุดปังสำหรับงบน้อยนะคัดให้นะครับคัดให้แล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็คือจะมีหนึ่งสี่ สองสี่ สองเก้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งเจ็ดนะครับแต่ถ้าสองเก้าเล่นไม่ได้ ให้ขยับไปเล่นสองเจ็ดนะครับ เออเพราะว่าวันนี้สองเจ็ดก็ มีความเด่นเพราะวันนี้ละวันนี้เลขรัฐบาลไทย เลขจะเด่นวันศุกร์จะมีหนึ่งมีสองมีสี่แล้วก็มีเจ็ดแต่บางหลายสำนักบางคนก็ให้ศูนย์นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาแต่วันนี้ความเด่นจะมีหนึ่งมีสองมีสี่มีเจ็ดใครที่แม่นๆเอาไปจับตัดเอาเองนะครับ เอาใครที่ว่าคือแม่นๆนะครับก็ไปจับตัดเอาเองขนมไทยรอบนี้นะครับจะมีเดี๋ยวมันกำลังโหลดอยู่นะ ความเด่นจะมีหนึ่งนะครับจะจดก็ได้เดี๋ยวหรือไม่จดก็ได้เดี๋ยวผมให้แคปมีหนึ่งมีสองมีสี่มีเจ็ดรอบนี้กำลังวันจะมีหกมีสามแล้วก็มีห้านะครับส่วน หกมันจะมาอีกหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าหกมันจะมาหรือเปล่าแต่ว่า ตั้งแต่เริ่มคลิปไปแล้วนะผมให้ไปซื้อลอตเตอรี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าอันนี้ก็คือแค่ลอตเตอรี่นะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นเลขไม่ได้เป็นสูตรไม่ได้อยู่ในชุดนะครับอย่าเข้าใจผิดเพราะบางคนเข้าใจผิดว่าไหนให้หกห้าไอ้หกห้าน่ะให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็คือเน้นที่หกห้าแล้วก็ห้าหกไว้สำหรับเพราะว่ามันไหลหกแต่พอทำสูตรออกมาแล้วมันเด่นหนึ่งกับสองแล้ววันนี้ครับ คือความแรงของเลขอ่ะก็คือวันเนี้ยความแรงของเลขที่มันจะปาดหน้านะก็คือเลขสี่อย่างที่ผมบอกผมวิเคราะห์ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คือเลขสี่นะครับ แล้ววันเนี้ย หนึ่ง สอง สี่ เจ็ดตัวไหนจะวิ่งจะเล่นเข้ารอบชิงชนะเลิศรอดูได้เลยแต่วันนี้สี่ระวังสี่จะปาดหน้าแล้วเมื่อวานนี้ผมวิเคราะห์ให้แล้วนะครับถ้าสี่มาสำหรับวันนี้นะครับจะมีสี่ศูนย์ ไม่ต้องจดเดี๋ยวผมให้ผมทำไว้แล้วอันนี้มาย้ำให้ สี่ศูนย์นะครับจะมีสี่ศูนย์ มีสี่หนึ่ง สี่สอง เบิ้ลสี่สี่ครับเบิ้ลสี่สี่แล้วก็จะมีสี่หก สี่เจ็ดอันนี้จะอันนี้คือสายตระกูลสี่เพราะว่ารอบที่แล้วหลายแม่แม่พี่พี่หลายคนขอม้ามืดมาแล้วผมให้ศูนย์ปากแตกก่อนมันออกศูนย์ศูนย์วันนี้ความเด่นอ่ะสี่ครับสี่นี่มัน ถ้าสังเกตถ้าเป็นคนสังเกตจะเห็นว่าในชุดรัฐบาลไทยนะผมจะให้ตัวอัดน่ะก็คือสองสี่กับหนึ่งสี่นั่นหมายความว่าวันเนี้ย คืองวดเนี้ยผมก็เลยผมก็ชอบสีด้วย ถ้าคนเป็นคนสังเกตเฮ้ยไม้เอกมันให้สองสี่กับหนึ่งสี่พี่จะชอบพี่ก็ซื้อถ้าพี่ไม่ชอบเราก็ปล่อยผ่านนะครับ แต่คือ วันนี้ความเด่นนะมันเด่นที่หนึ่งสองสี่แล้วก็เจ็ดครับผม เออนี่นี่คือชุดรัฐบาล ไม่เห็นคอมเมนต์มันเหมือนมันปิดกั้นนี่รัฐบาลนะงวดนี้เห็นไหมครับถ้าเป็นคนสังเกตนะคือผมให้ก่อนใครด้วยซ้ำผมให้ตั้งแต่วันที่มีลาวพัฒนาหนุ่มครับวันรัฐผมให้จำได้ผมให้ผมให้นานมากแล้ว แล้วผมให้มักแหงอ่ะสองสี่กับหนึ่งสี่สังเกตเห็นไหมครับว่าผมอ่ะวางไว้วางไว้หมดแล้วผมจับไว้หมดแล้วเห็นไหมครับว่า มันก็จวบกับตรงนี้ครับนี่ มันก็จวบกับตรงนี้เห็นไหมครับเมื่อวานนี้ที่ผมมานั่งวิเคราะห์เห็นไหมเลขวันศุกร์ซึ่งผมวางล็อตวางแผนไว้วางไว้หมดแล้วว่าวันศุกร์นะมันจะต้องมีหนึ่งมีสองมีสี่มีเจ็ดซึ่งคลิปเนี้ยอันเนี้ยไปดูได้เลยผมทำคลิปเรียวไว้แล้วด้วยว่าเลขเด่นวันศุกร์จะมีหนึ่งสองมีสี่มีเจ็ดแล้วเลขอันนี้คือที่ผมคัดมาให้อันนี้คือสามตัวครับอันนี้คือสามตัวเลขที่ผมให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนี่ผมก็คือมาย้ำให้แค่นั้นนะครับแล้วส่วน อันเนี้ย ก็คือผมให้ก่อนนะครับเห็นไหมถ้าสังเกตดูที่ผมที่ผมวางแผนมันก็จะมีนี่เห็นไหมเด่นสองกับหนึ่งมาจับคู่กับสี่มาจับคู่กับเจ็ดเห็นไหมครับสองสามเนี่ยมันไม่ได้อยู่ถ้ามันมันไม่ได้มีถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็พี่ก็ไม่ต้องเล่นไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งแปดเนี่ยมันไม่ได้มีความเด่น ถ้าพี่คิดว่าวันนี้หนึ่งไม่มาพี่ก็ไม่ต้องเล่นแต่ถ้าคิดว่าวันนี้พี่หนึ่งหนึ่งมันเด่นพี่ก็เล่นไปวันนี้หนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแต่ถ้าพี่คิดว่าวันนี้สี่มันเด่นก็เนี่ยมีสี่สองกับสี่หนึ่งที่ผมคัดให้แค่นี้ โอเคนะครับสี่สองกับสี่หนึ่งวันนี้ก็คือยังก็ยังชอบเหมือนเดิมก็คือชอบสี่สองกับสี่หนึ่งแต่สี่หนึ่งสี่น่ะ <coughs> มันออกรัฐบาลไปแล้วมันเป็นไปได้ไหมที่มันจะมาอีกเป็นไปได้ครับเพราะว่ารัฐบาลเคยออกตามลาว รอบที่ออกสี่หกหรืออะไรนะครับผมก็จำไม่ได้แต่วันเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ซื้อเลขสี่หกกับสี่ สี่หก นะครับแล้วก็หนึ่งสี่แล้วสี่ สี่หก สี่หกเนี่ยมันเป็นบ้านเลขที่ผมบ้านเลขที่ผมอ่ะชื่อบ้านเลขที่สี่สิบสี่ทับหกสอง ซึ่งมันออกบ่อยหกสองนี่มันออกบ่อยมากแล้ววันเนี้ย ความเด่นมันมีสี่เพราะฉะนั้นน่ะบ้านเลขที่สี่สี่ทับหกสองพี่จะเอาไปเล่นสามตัวอะไรก็ได้เพราะว่าสี่สี่ทับหกสองไปเจ้าเองนะครับก็คือ อันนี้พูดให้ฟังสี่สี่ทับหกสองถ้าตัดออกมาก็จะได้สี่สี่เห็นไหมครับสี่สี่สี่สองสี่หกเนี่ยก็ซื้อเอานะครับแต่ว่าหกสองออกไปแล้วมันไม่ออกมันก็คงไม่น่าจะมาตัวเก่านะครับแต่วันนี้ถ้าหก ถ้าหกมันมาใช่ไหม ถ้าหกมาวันนี้ผมก็ ถ้าหกมาวันนี้ ซื้อไว้เลยนะหกห้ากับหกเก้าไม่เขียนนะครับเยอะ แต่ ไม่ชอบอ่ะผมก็ยังไม่ชอบเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าหกมาหกห้ากับหกเก้าถ้าเกิดใครยังชอบหกนะ ให้ให้หกห้ากับหกเก้า หกห้าหกเก้าหกสี่เออ ส่วนอันนี้ครับก็คือเป็นเลขที่ผมคัดให้ อันนี้ปิงปองผ่านนะครับเพราะว่าปิงปองอ่ะ มันเป็นเลขดังนะครับสำหรับเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หกถ้าถ้ามันซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อผ่านไป คัดให้จะมีสองสี่ หนึ่งสี่ สองเก้า หนึ่งเจ็ดอย่างที่ผมบอกถ้าวันนี้สองเก้าซื้อไม่ได้ให้ซื้อสองเจ็ด อ่ะผมจะปล่อยสายด่วนแล้วแต่วันนี้ความเด่นสี่ครับยังไงก็สี่ สี่ สี่ สี่ครับ ถ้าวันนี้เบิ้ลใช่ไหม มีโอกาสเบิ้ลได้เหมือนกันนะวันนี้วันศุกร์ แล้วตอนนี้ เห็นแม่แม่พี่ๆหลายคนว่าหนึ่งห้ามันดังมาก หนึ่งห้าเนี่ยดังมาจากเลขลอยวันลอยกระทงครับสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเป็นไปได้ไหมไม่ไม่มา ผมว่าหนึ่งห้าไม่มาแต่ อาจจะพลิกล็อก อาจจะพลิกล็อกมาหนึ่งหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ เจ็ดเจ็ดให้สามตัวหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดเจ็ด เออชอบไหมถ้าชอบซื้อแต่ถ้าไม่ชอบเบิ้ลไม่ต้องซื้อเพราะว่าวันศุกร์ครับ ก็จับให้ตามกำลังวันเลยแต่ว่าตัดสองสองออก นะ หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดเจ็ด อ่ะเดี๋ยวจะปล่อยสายด่วนแล้ว <coughs> ผมจะปล่อยสายด่วนแล้วครับ ไม่ใช่สายด่วนนะเป็นเป็นเลขม้ามืดมากกว่านะครับอันนี้ก็คือผมสรุปมาให้แล้วไม่รอแล้วนะครับไม่รออ่ะพร้อมยังกดหนึ่งมา วันนี้สายด่วนก็คือเลขม้ามืดแหละครับคือเลขสี่ วันนี้สามตัวผมเน้นเลขมงคลก็คือเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ อยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าผมไม่เน้นเจ็ดสี่วันนี้เพราะสี่กับเจ็ดน่าจะมาคู่กันแล้วแต่ถ้าชอบก็ซื้อเลยนะครับ แล้วก็จะมีเจ็ดศูนย์อยู่ตรงนี้ครับไอตัวนี้เป็นตัวแก่ดำอีกตัวหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์อยู่ตรงนี้ผมก็ไม่เน้น แต่วันนี้ผมจะเน้นตัวที่ผมให้ไปแล้วก็คือหนึ่งสี่กับสองสี่แต่ถ้าชอบเหนือจากนั้นไม่ชอบใครไม่ถ้าแม่แม่พี่พี่ไม่ชอบหนึ่งสี่กับสองสี่ก็มีสี่ให้เลือกตามนี้ส่วนเลขรองวันนี้จะเป็นสี่สองเจ็ดกับหนึ่งสี่เจ็ดจะสังเกตได้ว่าจะมีหนึ่งจะมีแต่สี่กับเจ็ดแล้วก็มีสองแล้วก็มีหนึ่งเพราะว่า ผมก็เอามาจับตรงนี้ครับจากตรงนี้มาจับแต่ผมบอกก่อนนะสามตัวมันเล่นยากเพราะฉะนั้น ผมไม่รู้ว่ามันจอกตัวไหน แต่วันนี้อยากให้สองตัวมันเด้งบนล่างแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งสองเจ็ด เอาแคปครับ เน้นเน้นเน้นหนึ่งสี่สองสี่แล้วก็สี่สี่อืมถ้าเบิ้ล ถ้าเบิ้ลวันนี้สี่สี่แน่ กับหนึ่งหนึ่ง